สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับตัวระบบ บรอดแคส ดอท คอม นะครับ แต่จะบอกพี่ๆไว้ก่อนเลยว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ เราจะมีโค้ดลับนะครับให้พี่ๆนะครับในการที่จะใช้งานตัวระบบ broadcast ได้ในราคาพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆอย่าลืมดูคลิปวิดีโอจนจบถึงท้ายคลิปนะครับ
บรอดแคส ดอท คอม นะครับคืออะไร บรอดแคส ดอท คอม เนี่ยนะครับก็คือระบบนะครับที่ช่วยในการส่งข้อความหรือว่ารูปภาพนะครับกลับไปหาลูกค้าที่เคยทักเข้ามาในเพจหรือ LINE OA ไลน์ แอดเราแล้วเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับว่า ระบบเราจะส่งข้อความหรือรูปภาพนะครับกลับไปหาคนที่เคยทัก ไม่ว่าจะเป็นทักเข้ามาใน inbox ของเพจหรือว่าทักเข้ามาในแชทของ LINE OA ไลน์ แอดเรา นะครับ เราจะส่งข้อความกลับไปหาเขาได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อความโปรโมชั่นต่างๆ ส่งไปเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายนะครับ หรือจะเป็นข้อความแจ้งเตือนข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเพจเรา เกี่ยวกับร้านค้าเรา หรือแจ้งเตือนข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นใจความสำคัญของการบรอดแคสต์เนี่ยมันก็คือการส่งข้อความหรือรูปภาพกลับไปนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ว่าจะส่งอะไรกลับไปหาลูกค้านะครับ ทีนี้นะครับในระบบของเราเนี่ยระบบ บรอดแคส ดอท คอม นะครับ จะสามารถใช้งานได้ในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ใน ไลน์ แอด ไลน์ OA สอง แพลตฟอร์มนี้เท่านั้นนะครับ
ระบบ broadcast นะครับจะเหมาะสำหรับเพจที่มีคนทักเข้ามาตั้งแต่ ห้าร้อย คนหรือ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเรามีคนทัก inbox เข้ามานะครับ ทักแชทเข้ามาเราสามารถ broadcast ข้อความต่างๆนะครับ ส่งกลับไปหาลูกค้าเก่าๆของเราได้นะครับ แต่ถ้าเพจพี่ๆท่านใดนะครับที่เปิดมาแล้ว และยังมีคนทักไม่เกิน ห้าร้อย คนนะครับ ผมแนะนำให้พี่ๆไปหาวิธีจากใน YouTube ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad ทำโฆษณาต่างๆ เพื่อให้มีคนทักเข้ามาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วระบบ บรอดแคส ดอท คอม เนี่ยนะครับจะเหมาะกับเพจที่มีคนทักเข้ามา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ แต่สำหรับเพจพี่ๆท่านใดนะครับที่มีคนทักเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราบรอดแคสต์ส่งข้อความโปรโมชั่นต่างๆ กลับไปหาลูกค้าเก่าๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ยอดเยอะยอดมากตามไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูหน้าตาของตัวระบบ บรอดแคส ดอท คอม กันนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของระบบ บรอดแคส ดอท คอม ของเรานะครับ ถ้าพี่ๆสังเกตทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีทั้งในส่วนของการบรอดแคสต์ในแฟนเพจนะครับ แล้วก็มีการบรอดแคสต์ใน LINE OA หรือว่า ไลน์ แอด ของเรานั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถเลือกเพจได้ในกรณีที่พี่ๆนะครับ มีดูแลอยู่หลากหลายเพจนะครับ ก็สามารถมาเลือกเพจในตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะมาใส่ข้อความใส่รูปภาพนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ และทางด้านขวานะครับ ก็จะมีฟังก์ชันพิเศษเอาไว้สำหรับดาวน์โหลดรายชื่อลูกเพจนะครับ ในกรณีที่เรามีคนทักเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะครับในขั้นตอนแรกของการทำงานในตัวระบบเนี่ยมันจะต้องทำการดึงนะครับลูกเพจใน Inbox ดูก่อนว่ามีคนทั้งหมดกี่คนนะครับหลังจากนั้นมันถึงจะส่งข้อความออกไปนะครับในส่วนของการดึงลูกเพจตัวนี้นะครับเราก็สามารถ Copy เลข ไอ ดี นะครับต่างๆเนี่ยเก็บไว้เวลาจะใช้ในครั้งต่อไปเนี่ยพี่ๆก็สามารถ Copy เลข ไอ ดี ตัวนั้นเนี่ยนะครับมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นการประหยัดเวลาในการ broadcast นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแฟนเพจนะครับก็จะมีปุ่มให้กดเริ่ม broadcast นะครับแล้วก็เปิดคอมทิ้งไว้ให้ระบบทำงานนั่นเองนะครับในส่วนของ LINE OA ก็จะลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับจะมีช่องให้เลือก Account นะครับมีช่องให้ใส่ข้อความใส่รูปภาพนะครับแล้วก็ดึง ไอ ดี นะครับเหมือนกันเลยเมื่อพี่ๆได้เห็นหน้าตาของตัวระบบ broadcast.com ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับระบบ broadcast.com นี้เหมาะกับใครบ้างนะครับตัวอย่างแรกเลยนะครับแม่ค้าออนไลน์สายยิง ad นะครับหลักๆแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับแม่ค้าออนไลน์ก็จะมีสองสายหลักๆก็คือสายยิง ad นะครับทำโฆษณากับ Facebook นะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือสายไลฟ์สดนั่นเองที่เราจะมาไลฟ์สดขายของกันหน้าเพจโดย broadcast เนี้ยนะครับจะเหมาะกับแม่ค้าออนไลน์สายยิง ad ยังไงนะครับพี่ๆลองนึกภาพตามนะว่าทุกวันนี้นะครับเราทำโฆษณากับ Facebook เนี่ยเราใช้งบประมาณกันเยอะมากถูกต้องไหมครับในการหาลูกค้าใหม่ๆนะครับเมื่อมีลูกค้าทักเข้ามาในเพจนะครับไม่ว่าจะสั่งซื้อสินค้าไปแล้วหรือยังไม่ซื้อนะครับคนก็จะกองอยู่ในแชทเพจนั้นใช่ไหมครับถ้าเรามัวแต่หาลูกค้าใหม่ๆอยู่เรื่อยๆทำโฆษณาอยู่เรื่อยๆเราก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นและลูกค้าเก่าของเรานะครับเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราไม่ใช้บอร์ดแคสต์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆที่มีคนทักเข้ามาเยอะๆใน Inbox นะครับไม่ว่าจะเป็นในเพจหรือใน LINE OA ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราสามารถไปกระตุ้นยอดขายกับลูกค้าเก่าๆเหล่านี้ได้นะครับโดยการอาจจะเป็นการจัดโปรโมชั่นแล้วก็บอร์ดแคสต์ออกไปกลับไปหาลูกค้าเก่าบางคนเขาอาจจะทักเข้ามาเพื่อสอบถามก่อนนะครับถามเพจนู้นเพจนี้เพจนั้นเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าเรามีการกระตุ้นกลับไปหาเขาเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เขาลืมเราหรือบางครั้งเราอาจจะจัดโปรเพื่อบอร์ดแคสต์เพื่อให้เขาเห็นโปรเลยจากปกติราคาเท่านี้ตอนนี้ลดเหลืออยู่เท่านี้บาทนะครับก็ทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าๆสำคัญมากนะครับจากการที่เราเสียค่าโฆษณามีต้นทุนเยอะแยะมากมายเลยกว่าจะได้เขาเข้ามาในเพจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพยายามไปกระตุ้นยอดขายกับลูกค้าเก่าๆนะครับเพราะว่าเพจใหญ่ๆหลายๆเพจที่เขาทำการตลาดแบบนี้นะครับเขาก็จะใช้บอร์ดแคสต์นี่แหละเพื่อเป็นการตบท้ายนะครับเพื่อเป็นการปิดลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นแม่ค้าออนไลน์สายไลฟ์สดนะครับ หลายๆคนพูดเหมือนกันเลยว่าทุกวันนี้สมัยนี้ Facebook ปิดกั้นเยอะมาก จะไลฟ์สดก็คนดูน้อย จะไปโพสต์หน้าเพจก็ไม่มีคนเห็นนะครับ ช่วงนี้ระบบ Facebook ปรับเยอะนะครับ และระบบ broadcast เนี่ยมันสามารถไปเกี่ยวข้องกับแม่ค้าออนไลน์สายไลฟ์สดได้ยังไงบ้าง อย่างที่ผมเคยบอกเลยนะครับว่าระบบ broadcast มันคือการส่งข้อความหรือรูปภาพต่างๆนานานะครับ กลับไปหาลูกค้าเก่าๆ เพราะฉะนั้นแล้วแม่ค้าสายไลฟ์สดส่วนใหญ่หลายๆเพจหลายๆคนเนี่ยนะครับ เขาก็จะใช้ระบบ broadcast ตัวนี้ ส่งข้อความกลับไปแจ้งเตือนยังลูกค้าเก่าๆของเขานะครับ ว่าเขาจะมีไลฟ์สดวันไหนยังไงกี่โมง สามารถเข้ามาดูกันที่หน้าเพจได้เลยนะครับ ซึ่งทำให้ลูกค้านะครับ สามารถรับรู้ได้ว่าโอเค เพจของพี่คนนี้กำลังจะไลฟ์สดอยู่ มีโปรโมชั่นส่วนลดเปิดถุง หรือโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในไลฟ์แบบนี้นะครับ ก็ทำให้ลูกค้าได้ทราบข้อมูลข่าวสาร และก็สามารถเข้ามาดูในส่วนนี้ได้นะครับ อีกหนึ่งวิธีที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับพี่ๆสายไลฟ์สดนะครับ ก็คือการจัดโปรโมชั่นแล้วก็ broadcast กระตุ้นยอดขายเหมือนสายยิง ad เลย ผมแนะนำเลยเพราะว่าแนะนำไปหลายคนหลายท่านแล้วนะครับ ซึ่งเอาไปจัดโปร broadcast กระตุ้นยอดขาย สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง Big Sale นะครับ ได้ยอดกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทีนี้ในส่วนของระบบ broadcast dot com นะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่เปิดเพจกันมานานนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาเพจติดเหลืองติดแดงนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเพจพี่ๆคนไหนติดเหลืองหรือติดแดงนะครับ แต่ว่ายังสามารถตอบแชทพูดคุยกับลูกค้าในแชทใน inbox ได้ ก็สามารถใช้งานระบบ broadcast dot com ได้เช่นเดียวกัน ระบบ broadcast dot com นะครับ ต้องใช้งานบนคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้บนมือถือได้นะครับ ระบบของเรานะครับ ส่งข้อความได้เยอะที่สุดนะครับ และส่งข้อความ broadcast ได้เร็วที่สุด โดยเราจะมีความเร็วสูงสุดถึงคูณห้าด้วยกันนะครับ ซึ่งจะทำให้พี่ๆเนี่ยนะครับ ประหยัดเวลาในการ broadcast ในการเปิดคอมทิ้งไว้นะครับสำหรับพี่ๆที่เคยใช้ broadcast มาก่อนก็จะรู้ดีว่าระบบ broadcast ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเปิดคอมที่นานมากเลยนะครับ แต่สำหรับ broadcast dot com นะครับ เรามีความเร็วสูงสุดถึงคูณห้านะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้พี่ๆ broadcast ได้อย่างรวดเร็วและได้เยอะที่สุดประหยัดเวลาของพี่ๆไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ระบบ broadcast dot com ของเรานะครับ มีทีมงาน support คอยดูแลลูกค้าหลังการขายนะครับ หลังจากที่พี่ๆสมัครแพ็กเกจใช้งานกับ broadcast dot com ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินนะครับเขาจะส่งลิงก์ ไลน์ Support ให้กับพี่ๆนะครับ พี่ๆก็สามารถเข้าไปใน ไลน์ Support ได้เลย เวลามีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหน หรือเกิดข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถทักเข้าไปสอบถามกับทีม Support หรือเข้าไปพูดคุยกับทีม Support ได้เลยนะครับ ถ้าพิมพ์คุยกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวน้องแอดมินเขาก็จะจัดการโทรคุยกันใน ไลน์ Support นะครับ สะดวกและรวดเร็วมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่างไม่ใช้ broadcast กับใช้ broadcast มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โดยเริ่มจากทางฝั่งซ้ายเลยนะครับ ไม่ใช้ระบบ broadcast เนี่ยนะครับ ตอนนี้ปัญหาคือโพสต์แล้วโดนปิดกั้นหนักมาก ใช่ไหมครับ พี่ๆทุกคนน่าจะเจอปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วสำหรับการค้าขายออนไลน์บน Facebook นะครับ จะเจอปัญหานี้กันเยอะมากนะครับ โพสต์โดนปิดกั้นคนเห็นน้อยนะครับ ก็ทำให้อาจจะยอดขายน้อยเนาะนะครับ ทีนี้ต่อไปขายไม่ดียอดขายลดลงก็เป็นธรรมดาผลพวงมาจากการถูกปิดกั้นด้วยนั่นเองนะครับ คนเห็นน้อยลง คนทักน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นยอดสั่งซื้อก็อาจจะน้อยลงนะครับ แล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยนะครับ ลูกค้าหาเพจไม่เจอ ลืมเพจไปแล้วเคยคุยกับเรามานานมากเมื่อเดือน สอง เดือนที่แล้วจำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีการ broadcast เนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นส่งข้อความกลับไปพูดคุยทำให้ลูกค้าไม่ลืมเพจเรานั่นเองนะครับ ต่อไปปัญหายอดฮิตเลยก็คือไลฟ์สดคนดูน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นเยอะมากนะครับ แม่ค้าสายไลฟ์สดก็จะบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไลฟ์สดทีนึงคนดูก็น้อยมากถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยนะครับ ว่าแม่ค้าออนไลน์สายไลฟ์สดเนี่ยเขาก็หันมาใช้ broadcast กันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่เห็นผลชัดเจนเลยก็คือนะครับ ค่า ad แพงขึ้นมากนะครับ ถ้าพี่ๆที่ทำโฆษณากับ Facebook มาหลายปีแล้วจะรู้ดีว่าทุกวันนี้นะครับ ค่า ad ค่าโฆษณาหรือว่าต้นทุนต่อลูกค้าต่อคนเนี่ยแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เราสามารถทำประโยชน์กับเขาได้มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยลูกค้าเก่าๆทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านขวามือนะครับ ถ้า broadcast ไปแล้วหรือใช้ระบบ broad ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่งข้อความต่างๆนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นเข้าไปในแชทนะครับ ลูกค้าก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น หรือข้อความแจ้งเตือนข่าวสารต่างๆ นานานะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ ลูกค้าเห็นก็มีโอกาสซื้อ พอเมื่อมีโอกาสซื้อมากขึ้นนะครับ โอกาสในการปิดการขายก็มากขึ้น ยอดขายก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ส่งข้อความกลับไปไม่ให้ลูกค้าลืมเพจเรานะครับ มีการพูดคุยโต้ตอบกับลูกค้าบ้างนะครับ
บอดแคสต์เดือนละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ
เพื่อไม่ให้ลูกค้าลืมเราอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับ ต่อไปนะครับ แจ้งเตือนไลฟ์สดนะครับ เพิ่มยอดคนดูส่งข้อความกลับไปให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ว่าเราจะไลฟ์สดวันไหนยังไงกี่โมงนะครับ ก็แจ้งเตือนลูกค้าไปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบบ broadcast.com นะครับ มีค่าบริการแค่หลักร้อยต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับการ broadcast ครั้งหนึ่งแล้วได้ยอดกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับพี่ๆได้ใช้งานระบบ broadcast ฟรีๆนั่นเองนะครับ
สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจจะใช้ตัวระบบ บอดแคสต์ของเรานะครับ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ ให้พี่ๆพิมพ์โค้ดตามนี้เลยนะครับ บี ซี พี อาร์ โอ นะครับ พิมพ์โค้ดนี้ส่งให้น้องแอดมินได้เลยนะครับ เพื่อที่พี่ๆนะครับจะได้ใช้ระบบ บอดแคสต์ ดอท คอม ในราคาพิเศษนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ